โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่กดติดตามมีมากกว่า 82% เลยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
Promise that you'll catch me.
โอเคครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผมเฟิร์สกอตนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Respawnable นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะพามาทำคลิป 10 อาวุธดีแต่คนไม่ใช้นะครับผมในปี 2021 นี้นะครับผมโอเคจะมีอาวุธอะไรกันบ้างก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ อาวุธแรกนะครับผมก็จะเป็นปืนนี่เฮ้ยดาบนี่นะครับผมเป็นดาบช่วงอีเวนต์ซอมบี้มั้งครับผมไม่รู้นะ ก็ใช่แหละว่าก็เป็นดาบอะไรอะ SOL อะไรโอ้อ่านไม่ออกว่ะทุกคนขอโทษที โอเคก็เป็นดาบที่ดีเลยนะครับผมมันติดไฟด้วยนะครับผม ก็ความเสียหาย 3 ระยะ 4 ความแม่น 3 แล้วก็คล่องตัว 1 นะครับ แต่มันก็วิ่งเร็วอยู่นะครับผมใช้ดาบนี่โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมโอเคก็ให้เป็นอันดับที่ 10ละกันนะครับผมโอเคครับ อันดับต่อไปนะครับผมก็เป็นปืนนี่นะครับผมปืนพกเปียกโชคนะครับผมคือตอนหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะแล้วนะครับผมปืนนี้ ก็ผมไม่รู้นะครับว่ามันไม่ดีเฮ้ยว่ามันไม่ดีไม่ดีอะไรวะไม่ดีหรือมันเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นอ่ะ คือเขาเล่นแต่ซองน้ำกันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะโอเคประมาณนี้นะครับผมความเสียหาย 4 ระยะ 3 ความแม่น 1 คล่องตัว 4 นะครับผมความแม่นนี่ก็ต้องเพิ่มมาหน่อยนะครับผมเพราะว่ายิงไม่แม่นเลยนะครับผมแล้วก็มี Attack Skill พิเศษด้วยนะครับผมทำให้ศัตรูเปียกลดการเคลื่อนที่โอ้ยทำให้ศัตรูเปียกลดการเคลื่อนไหวและความเร็วเซตอะไรเนี่ยการ reload 50% โอ้อ่านมั่วแล้ววะและอะไรเนี่ยบล็อกการใช้ gadget และ skill ด้วยก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะครับผมก็ให้เป็นอันดับที่ 9 แล้วกันนะครับผมก็มาดูอันดับที่ 8 กันเลยนะครับผมก็เป็นปืนนี่นะครับผมปืนซองซอมบี้นะครับผม อันดับที่8นะซองซอมบี้ ก็ ติดแท็กซอมบี้ด้วยก็ความเสียหายก็4ระยะ2ความแม่น3แล้วก็ เคลื่อนที่4 4นะครับผม ก็เป็นอาวุธอันดับ8ที่โคตรจะดีเลยนะครับผม เพราะว่ามันติดพิษด้วยนะครับก็ปืนนี้ก็ สายฟรีก็น่าจะครอบครองยากอยู่แหละผมว่า เพราะว่ามันโอ้โหราคา300อ่ะทุกคน คือโคตรจะแพงเลยนะครับผม โอเคก็มาดูอันดับที่7กันเลยนะครับผม อันดับที่7ก็จะเป็น2ธาตุนะครับผม คือ ผมยังไม่เคยเห็นคนเล่นเลยนะครับปืนนี้2ธาตุอ่ะ คือแบบมันไม่ดีหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะครับคือผมไม่เห็นคนเล่นเลยนะครับผม2ธาตุ ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน เป็นยังไงผมก็ เดี๋ยวจะลองเอามารีวิวดูละกันนะครับผมเผื่อ ผมทำนะ ก็ความเสียหาย อันนี้ เป็นอันนี้อันที่7แล้วนะครับผม ความเสียหาย4ระยะ3ความแม่น3แล้วก็ห้องตัว2นะครับผม ก็ดีอยู่แหละผมว่ามาดูอันดับที่6กันเลยนะครับผม อันดับที่6ก็จะเป็น สมาร์ทบอร์ดนะครับผม ก็ อันนี้ผมตั้งแต่ผมเล่นนู่นอ่ะ ผมเคยเห็นโปรมันใช้อยู่นะครับเนี่ยมันเป็นอาวุธที่โคตรจะดีเลยนะครับผม ก็มันมากับแพ็คอะไรวะผมก็ไม่รู้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมความเสียหายก็4ห้องตัว3ป้องกัน1แล้วก็ความทนทานอีก3นะครับผม มาดูอันดับที่ เท่าไหร่วะที่5กันเลยนะครับผมไหนวะ อันดับที่5ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผมปืนใหญ่ผีสิงนะครับผม คือมันเป็นปืนที่โคตรแรงเลยนะครับผม ผมเคยเอาไปเจาะหน้าผาอยู่นะครับผมมันเจาะเข้าอยู่นะ เนี่ยอันดับที่5เนี่ยโคตรแรงผมบอกเลย เอ้าอะไรเนี่ยอย่างแรงอ่ะ ความเสียหายก็ดูเอานะครับผมขี้เกียจพูดแล้วอ่ะ มาดูอันดับที่4กันเลยนะครับผมอันดับที่4ก็จะเป็นปืนนี่นะครับผม ปืนหนักหน้ากากจำแรงนะครับผม ก็เป็นปืนที่ต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับผม ก็อ่านเลยนะครับผม มันจะ เราใส่หน้ากากแต่ละอันมันก็จะเพิ่ม ความ พิเศษ ไปคนละอย่างเลยนะครับผมโอเคอันดับที่4นะ ก็ดูสเต็ปกันเลยนะครับผมโอเคไปต่อ อันดับที่3นะครับ ปืนนี้นะครับผมปืนพ่นไฟนะครับผมเป็นปืนซองด้วยนะครับผม ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะครับ ปืนนี้ มันแรงอยู่นะปืนนี้ผมเคยเล่นเอาไปเจาะนภาเข้านะครับผม แต่ต้องใส่หัว SF ด้วยนะครับผม เพราะว่า ถ้าไม่ใส่หัว SF มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมก็ ดูเอาละกันนะครับผมโอเคต่อไป อันดับที่2อันดับที่2อยู่ไหนวะ อันดับที่2หาก่อนนะครับผมทุกคน หาไม่เจอวะนี่นะครับผมอันดับที่2นะครับผมก็ เป็นปืนพกโฟซีออนดาร์กนะครับดาร์กหรือดาร์กวะ โฟซีออนดาร์กแล้วกันนะครับผมโอเคก็ เป็นปืนพกนะครับผมเป็นอาวุธพิษด้วยนะครับผม ก็ ตอนแรกผมเห็นคนเล่นอยู่นะ คือมันโคตรแรงเลยนะครับผมมันเป็นปืนพิษด้วย คือโคตรจะแรงนะครับผม โอ้โหคือ ยิงหน้าผาแบบสะสมพิษไปเรื่อยๆอ่ะ โคตรแรงนะครับผม ใครที่ยังไม่มีก็ไปซื้อไซส์ซะนะครับผมก็ เป็นปืน โอ้ยที่แรงปืนหนึ่งเลยนะครับผมโคตรจะแรง โอเคมาดูอันดับที่1เลยนะครับผม หาก่อนโอ้โหไม่เจอ ผมขอหาก่อนนะครับผม นี่นะครับผมอันดับที่1เลยนะครับผมปืนคนที่ไม่เล่นเลยนะครับผม ก็จะเป็นปืนยูนิคอร์นนะครับภาษาอังกฤษข้างบนอ่านว่าไงวะไม่ออก ก็เป็นปืนยูนิคอร์นนะครับเป็นอาวุธประเภทระเบิดด้วยนะครับผม มันใช้ทำอีเวนต์ได้ไหมวะผมก็ไม่รู้เลยนะครับ ก็ความเสียหาย2ระยะ3แม่นยำ3คล่องตัว4นะครับผมก็เป็นอาวุธที่ติด stun นะครับผม แล้วก็ มันก็ยิงเข้าอยู่นะครับ คือเรายิงนัดแรกไปใช่ไหมครับมันจะติด stun งงนะครับผมมันจะทำให้ศัตรูชะงักนะครับผม เหมือนเราใช้ gadget flash อะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ครบไปแล้วนะครับผม10อาวุธที่คนไม่ใช้นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเค กดติดตามสู่100 subscribe เลยนะครับผมโอเค ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ